สวัสดีครับ ผมเดบลูกา PENQUIN ครับ วันนี้จะมา จริงๆผมไม่รู้ว่า ควรอัดคลิปมันดีหรือเปล่าเนาะเพราะมันเป็นระบบเก่าแล้ว ก็คือ ตัว Auto Farm ที่ผมไปแก้ไขมันมา ก็คือ วิธีการใช้ก็คือเราน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าไอ้บัตรตัวเนี้ยมันใช้เอาไว้ ทำพวกฟาร์ม auto นู่นนี่นั่นเนาะ มันจะแบ่งเป็นไอ้บัตรทำงานเนี่ยก็คือเราวิ่งชนปกติ แต่ถ้าเป็นบัตรฟาร์ม auto เนี่ยมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือมันจะวิ่งให้เราเองนะครับ วิธีการใช้บัตรฟาร์ม auto เราก็ซื้อมาแล้วก็กดใช้เนาะ ผมลืมบอกเทคนิคในการใช้ของในกระเป๋านะครับ บางคนยังไม่รู้เลยว่า มันสามารถลากทิ้งของตรงนี้ได้เนาะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกขวาใช้นะเรากด double click ก็ได้ครับ แล้วก็สามารถใช้ของได้เลย ก็ตัวนี้ก็คือ timing setting ก็คือตัวปรับเวลาในการค้นหาของแต่ละจุดเนาะ ตรงนี้ถามว่าตรงนี้มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อ ให้เราคำนวณกันเองว่า สมมติว่าผมมาฟาร์มน้ำมันเนี่ย ผมมองแล้วว่า พวกพ็อปหรือว่าพวกถังต่างๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลหรือว่าอะไรขนาดนั้น ผมตั้งไว้สัก 7 วินาทีแล้วกัน ผมตั้งไว้ 7 วินาทีเพื่อที่จะให้มันมองหาตัวเนี้ยทุกๆ 7 วินาที เนาะ แล้วก็กด start ครับ กด start ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้เราปิดได้นะ กด ESC ในการปิดฮะ ก็ทุกๆ 7 วินาทีมันก็จะมองหาถังนี้ให้ผม นะ ใช่ฮะ ถามว่าที่ทำอย่างนั้นเพราะทำไม เพราะว่ามันมีบางงานแต่ละงานเนี่ย ระยะการเกิดของตัวพ็อปหรือว่าตัวสิ่งที่เราต้องเก็บเนี่ย มันไม่เหมือนกัน บางงานก็เกิดใกล้ บางงานก็เกิดไกล ให้เราคำนวณเองนะครับ การตั้งช้าไม่ได้มีผล ดีเสมอไปนะฮะ การตั้งช้าเนี่ยบางที จังหวะที่มันมองหาพ็อปอยู่แล้วเราดันเก็บ แต่เราตัวเราขยับไม่ได้เนี่ย มันจะไม่ smooth อะเท่ากับว่าเราต้องรอมัน 2 เท่า เนี่ย อันเนี้ยมันของผมจะต้อง6 วิปุ๊บเก็บ แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งให้มันช้า จังหวะเนี้ยมันก็มองหาแทนที่มันจะวิ่งไป มันกลับติดอยู่ตรงนี้แล้วมันต้องไป loop 6 วินาทีใหม่ เนาะให้เรา ลองใช้ความเคยชินหรือว่าลองคำนวณดูครับ ตัวเลขที่ดีผมแนะนำให้เป็น 7 8 9 เนาะ ส่วนไอตัวเยอะๆเนี่ยผมก็ตั้งไว้ประมาณนั้นแหละ ตั้งไว้เล่นๆ เพื่อมันจะเลื่อนได้เยอะขึ้น <laughs> ครับ แล้วก็พอเราฟาร์มไปสักพักหนึ่งแล้ว ถ้าเราเกิดว่าเราอยากจะกดยกเลิกไอตัวนี้บัตรยังไม่เสียนะ ผมมี 6 ใบตะกี้ เรากดยกเลิกแล้วก็กด stop มันเลยฮะ แค่นั้น ก็จะยกเลิก เนาะ ก็ประมาณนี้แหละฮะคลิปสั้นๆจะแก้ไขตอนนี้ผมแก้ไขตัวที่ถ้าเกิดว่าฟาร์มแล้วไอ้ พวกพ็อปอะไรต่างๆนี่ เข้ามาอยู่ใกล้เราแล้วเราติด หรือว่าแบบไม่ได้เก็บมันอะอันนี้ผมแก้แล้วนะฮะแก้ให้มันเก็บได้สมมติ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ